สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน ตอนนี้สาวพรกะอยู่เฮือนพี่สาวคนสวยคือเก่าเนาะ เดี๋ยวสิมาตำข้าวปุ้น สาวพรซื้อข้าวปุ้นมา นี่พี่น้อง คนสวยก็ต้องมาหาคนสวย <laughs> เอาว่าสบายดีกล้องดูคนสวย
สวยแฮง สบายดี สวยแฮง
สิตำข้าวปุ้นกินพี่น้องเอ้ยนี่ซื้อข้าวปุ้นมาสองถุง 10,000 กีบ
ปาดเฮือนก่อน บ้านในปาดเฮือนซ้ำ
โอ๊ยถอดก่อนบ่ไหวเด้อ
ถ่านมันมาใช้เนาะ
<laughs> สีดำ
ถ่านแตก เขาคือมาทับถ่านใส่ข้อกันนี่ล่ะ ได้ยังแหน่มานี่
แต่ข้าวปุ้น
พักอีหยัง
ผั
พักหยัง
กกินกับผักบกกับผัก
ผักบัวละพาได้มีบ่
บ่มี
เก็บผักบัวละ
ยายสิพาน้อง ข้างอัน
เอาไปประมาณทับถ่านแต่เป็นผู้ขาย
ฮะ
ผู้ขายมันก็บ่นำออกมาเลยนะ
เออผู้ถ่ายก็บ่นำออกมายังวะ
แต่แสบ
มือกล้องจำเป็นพี่น้องเอ้ย มือกล้องกับมือกล้องจำเป็นเหรอ ล้างผักก่อนพี่น้องเอ้ย ล้างผักถึงไปตำแต่ว่าถ้าพ่น ล้างไว้เลยเนาะค่ะ
ไปตำโลดนะป้าไว้ให้แล้ว
ล้างตื่มอีก เอาหมักเล่นก่อนเห็นว่ามีหมักนาวอยู่
นี่มืออึดบักนาวสวนบักนาวล้วนๆเลย
ชวนหมักนาวล้วนๆเนาะ บ้านเพิ่นปลูกหมักนาว มานำพี่สาวเมื่อตำตลอดหมักนาวก็เลย
ไปอัน ไปเก็บ
ใส่โขกมาเลย
อยู่นอก ไปเก็บอันนั้นก่อนเด้อ
เก็บอัน
ไปเก็บผัก เก็บอยากไปนำบอกเก็บผัก
นี่โขก
นะอยากไปนำบอกเก็บผัก
ฮะไปกับไปไปเก็บน้ำกัน
บอตามโหลดตามโหลด
เออผู้มือกล้องนะเอาไปเก็บผักก่อนเลยเพชรเจ้านี้
เอาสิมายัง
สิมาเพราะว่า
บอกใครสายกูตั้มจะไปเก็บผัก
ไม่ใช่อันนั้นนะเออน่ะ
นี่นะ
บักเพชรเจ้า
บักพริกห่าวเนี่ยเด้
เฮาบ่ได้มาเฮิงแล้วเฮาก็ลงที่เนาะ
ตื่นเต้น
เฮิงได้ 3-4มื้อนะเฮิงพี่เนาะ
ได้ทรงผมใหม่แล้วตื่นเต้นบ่
เออได้ทรงผมใหม่เลยตื่นเต้น อัน พี่สาวเพิ่นตัดทรงใหม่ให้แล้วก็ยื้ออันหนีบให้น้องอีกเนาะ เพิ่นเป็นช่างเสริมสวยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็จบมาแต่ไทยผู้ใดเพิ่นก็ไปเฮ็ดอยู่ไทยแน่เนาะ เพิ่นก็เฮียนอยู่เวียงแน่ไปเฮียนอยู่เวียงกะ3 ปีเนาะ แล้วเพิ่นก็ไปทำงานอยู่ไทยเพิ่นก็ไปเสริมสวยอยู่ไทยเนาะ ไปเฮ็ดงานแล้วก็ไปเฮ็ดอยู่ห้านเสริมสวย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดซุมื้อเนี่ยนะมีแต่ว่าเฮ็ดให้ลูกให้เต้าเฮ็ดให้ไผมาเฮ็ดก็เฮ็ดให้อยู่ แต่ว่าบ่ได้เปิดแบบถาวร เพราะว่าเพิ่นยากเนาะยากเวียก จักอันใดอยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจักอันใดแล่นหาเงินจักอันใดแล่นขายกิฟฟารีนอีกเนาะ ลูกค้าสั่งกิฟฟารีนก็ไปส่งกิฟฟารีน บัดอัน มื้อใดบ่ได้ส่งก็มีผู้มาเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดให้ เพราะว่าเพิ่นก็มีเครื่องไม้เครื่องมือแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาออกเนาะ เพิ่นเอาออกเฉพาะแต่มื้อเฮ็ด กระเทียมอยู่ไสบัดนี้ บ่ลอย
ในกระตา
เฮ้ออย่าว่าได้กระเทียมเบิดนะเอ้ยน้อย อย่าว่าได้กระเทียมเบิดนะ ฮะ อ้า มีเพื่อนมึงมีเพื่อนมีบ่นางเพื่อนตัวมีบ่
บ่รู้
ใช้น้ำตาล
เออ
น้ำตาลมาปีกอยู่ใส่
เบิ่งอยู่เทิง
ฮะ
กระเทียม บ่มึงถามหากระเทียม
เออ เออไม่ใช่แบบน้ำตาล
ห้อยกันในกระปุกมาให้ดิ
อยู่ใส่คือบ่เห็น
บ่จัก
อย่าว่าได้มีแต่แนวเบิดนะ
อยู่เทิงพู้
มันเบิดแต่บ่จักแล้ว
อ้าเบิดอีหลีเหลือน้อยเดียวเลย
เอาผักเทียม ฉันได้ปลูก
เจ้าประทานปลูก
ก็บ่ละปลูก
แค่ผักบัวบ่
ผักบัวเนี่ยก็ปลูก ไปชื่อน้ำแม่อาไม่เหี่ยวมาปลูก ก็มาแล้วมันคนเพื่องออกคนเพื่องออกแล้ว
อืม อืม
มันทมเบิดนะบอนเก่านะ
อืม มื้อได้กลับมาบ่ได้เห็นเจ้าหนังในเฮือน จักไปไส
สีหนังได้บ่ หากกับคนแล้วเพื่องในนี่นะคนเขาห่าน
อืม
กูคนมันสิไปได้อื่นลูกหลานก็เป็นสอย
อืม
มันกูด่าเนี่ยแล้วมันแตกน้ำกระท่อมหูจักแท้ๆ
<laughs>
ให้ไปแตกถึงกินก็ว่ากินลูกกินมันกินขี้ข้า
อืม มาใกล้ๆพี่นะถ่ายใกล้ๆ
นี่ตำยังตำมาหุ
หึตำข้าวปุ้น
อย่าแล้ว ว่าชี
ยาอะไรเด้
ปลูกผักเทียมนี่มัน เลือเท่านี้แล้ว เพื่อมาใส่ติบขาวเขาไว้ติ ผักบัวกับมันรีบมัน
อืม
แห้งเบิดผักบัวตัวเองแล้วนี่เบิดเท่านี้แล้ว
ใส่ลายแซ่บลายพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่ว่าฝัน อีก น้ำตาลกระเบิด อันนั้นกระเบิดแป้งนัวกะสิเบิด
เขาก็บอกว่าโอ้ยถึกแท้เนาะ
<laughs>
กันว่าสิเบิดเพนยัง บ่ไปซื้อมาเมียนผักตำ เนาะเขาก็ว่าแหละ มันแต่แนวเบิดผักตำ
มีแนวซื้อนี่แหละ <laughs> มือนะมือเบื้องนี่พี่จับขาง เออขางนี่มันบังกล้อง
จักสิออกหรือบ่ล่ะ
มือกล่องกับมือกล่องจำเป็นพี่น้องเอ้ย
โอ้
ร้านสาวจับให้
อีไม่ผากมาให้พักบัวเบะอยู่เวียง นี่ได้มันวะ ถ้ามีผู้มาผากมาหยานี่เด้อ เรื่องผัก
อุ้ยฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ปลูกกะมันเหี่ยวเพราะว่ามันเหี่ยวนะไม่ได้เหี่ยวได้ หัวผักแล้วนะ อันเราใหายช่องจุกมอจุกหนึ่งนะยังเต็มบักหนอกอยู่
เฮาก็ป่งยาวเลยเด้
เอาปลูก ให้แมงมายังก็ได้ช่องสามนาน เรือเท่านี้เอ้ย
บักนาวอยู่ตู้เย็นบ่
ในลิ้นสักคือว่าในตู้เย็น เลือดตัวบางหน้าเลย
ใส่มักเด่นพี่น้อง มะกอกผัด บ่ได้จังสีอัน มันบ่ทันหล่นนะมะกอกเฮาก็
นี่บ่ต้นมา
เฮาก็บ่มักปานใดดอกใส่มะกอกบ่แซ่บ
เอาเด้อ
มักนาวก็กิ้งปาก
พ่อบอกมาเดียวนะ ฮะ
พอหมักเดียวนี่
พ่อจะออกมาอีก
อาสิถ่ายอันตำหูยามใดก็บ่ได้มาจักเทื่อเนาะ
ยังทันแล้วอย่าพาออก
อยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะอัน ตำหูค่ะนะ
ยังบ่ว่ายังบริการ
เพิ่นยังบ่ทันว่าง
ยังเห็นน้ำหัวน้ำชวนซะก่อน
ดู
ไป
แท้ๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า
บ่ดูคนมีไปเห็ด ไม่ผู้เห็ดให้
บ่ดูเอากับบ่มีผู้เฮ็ดให้
กันบ่ดูบ่เห็ดเองก็บ่มีผู้เห็ดให้
เฮาคือกันแหละ บ่ดูกับบ่มีผู้เฮ็ด
นี่แหละกูไปอีจูมแล้วหัวควนเมื่อวานกูว่า กูว่า นั่นนี่แล้วเห็ดหยังกะเนาะตะกี้พอเฒ่ายังว่าเห็ดหยังกะเอิ้นแล้วมันจับมันบายช่อย บ่ได้เห็ดช่อยกัน กูโหลดขึ้นใส่เห็ดผู้เดียว
ปลาแดกก็เอามาแต่คุณได้พี่น้องมาแต่หน้าคุณได้นี่มาแต่เฮือนสะพร
เฮ็ดก็เฮ็ดผู้เดียวแล้วคือทอดอันพ่อเฒ่าตัวเองว่า คิดไปคิดมากูสิเอาผัวใหม่ใช่บ่วะ อีแอนจูมนั่นหัวขวัญกู เอาซะยายเอ้ยมันเอาซะ กูสิเอาซะบ่วะมันสอแต่แท้กูว่า
อืม สิเอาไผละบาด
จักแล้ว มันสอกูนี่แหละว่ะบ่มีผู้เฮ็ดซอยกูว่าจมไปมันละหัวขวัญ จูมน่ะว่าหัวขวัญกูมันก็เอาลูกมาลิ้นในบ่อน
สี่บ่วงพี่น้อง
ในห้างเครื่องแล้ว
เดี๋ยว อุ้ย ล้างข้าวปุ้นก่อนไป
เองบ่พอ ตัวกูก็หัวบ่เอาแล้วเว้า สอแต่แท้กูว่าเรื่องนี้แหละบ่มีลูกมีผัวเฮ็ดเอง แต่มีผัวจังว่ามันจับมาบายกูก็ขึ้นฮอดได้ตัวเองว่าขึ้นฮอดอันแต่ข้าวพ่อเฒ่ายังว่า
อืม อืม
เฮ็ดหยังก็เอิ้นเรามาซอยแล้วก็จับซอย
อืม
กูก็ว่าเนี่ย
เพื่อเราเห็ดไหายซ้ำหรอบ่
เออ ไปขึ้นมากูก็ขึ้นฮอดแล้วกู ตอนมีผัวบ่ใครแหน่กูสิเอาใหม่ซะบ่วะ มันแหละว้าย
สิเฮ็ดหวานบ่อัน
ที่หนึ่งกินนี่แล้วมันสิเหี่ยว
อืม คือว่าสิเฮ็ดหวาน พี่น้อง
ปนมากมื้ออะไรแค่หนึ่งหนึ่งบ่เบิด ที่หนึ่งกินไว้กินกับข้าวนี่แหละ แซ่บได้หนึ่ง
หนึ่งอันเผือกนะ
เออ
อันนั้นหนึ่งเลยเฮ็ดหวานบัวลอยแซ่บได้
หอมห่อยๆได้หนึ่ง
อืม
หนึ่งกินกับเขา
อ้าว ล้างก่อนมันตกพื้น ซื้ออันกูตะกี้นะซื้อ5,000ก็กินจนบ่อยากเบิดข้าวปุ้นน่ะ เดี๋ยวนี้นะ5,000กิน บ่อิ่ม
เขาแพงเก่งให้ที่ฉันก็แพงเบิด
อืม ยังกระแพงยังวะ
มันถูกว่าเขาแพงเก่งให้ยังวะ
เอาแพง อืม อืม มาพี่น้อง ตอนยวกเลย เป็นตาแสบเป็นตอนยวกก็ได้เนาะ น้ำลายแตกสวดๆแล้วมือกล้องนะ หอมเด้ หิวขาวปะนั่นพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่เอิญมานะแม่
เอิ้นไผ
เอิญเขาอันไอ้คำไพ่
เออ
กับพี่นาง
เขาก็อยู่ในเฮือนกันเละ
พี่นางแล้วเห็นว่าอยากกินตำข้าวปุ้น อ้าวทางนานอยากแห้งสิยุบบอกหัวผักบัวกินแหละ มือกล่องกันแหละ แซ่บเนี่ย
มือกล้องก็หากัน
เติมปลาแดกก่อน
มือกล้องหากันลูกจะไข่
บ่
เอ้ย
ไข่บ่
ไข่เธอได้มือ
คันไข่ย่ามนี่คันไข่ทูมือนี่นะน้ำเศร้าได้
เศร้าเศร้าเศร้าเบิดแล้วเดี๋ยวนี้นะ ไข่
เอ้ยคันแม่นเฮาบ่ถือมาก็บ่มีปลาแดกปรุงเนาะ ให้แต่ขืดสวดว่าเอาปลาแดกไปก่อน ไปให้ไว้หน่อยซีมเบิ่ง ปลาแดกเขาปรุงเอง ไม่ใช่บัตรใช้แววใส่ ขาเถิดเพิ่นบอก
นางไผ่ เคยนางไผ่หยังบัดยาขาย
คือบ่เห็นมีจานใหญ่แต่เก่าคือมีจานใหญ่
ยายบอกว่าในเต้ยอยู่นอกคุณญาติใหญ่ เอาล่างอยู่นอกก่อน เอิ้นพ่อมึงไงแม่ซอยใหม่ประเดชซอยเอ็นใหม่ก็เด้อ
ไปนั่งพักก่อนก็ได้นะพักทิพย์ไปแล้ว
อ่ะสิก็ได้เอาไป
พี่น้อง
ก็บ่จูงไป
ซิมก่อนซิมก่อน พักกันซิมได้คำหนึ่ง
บ่ชี้ให้ก็ได้เขา
เอิ้นโอ้อวกอยู่จน
ก็เราเอาไป
ไอบอล
ได้ยินหดแปดหลังคา
เอาเขาลงมันมาเติมมันหนึ่งมันเขา หยาบซ้ำแป้งมันก็ได้ซี
เฮากันยังบ่ได้ไปซีหดเขาเขาก็เบิดแล้วเฮาก็เขามายังมาได้อยู่เทื่อหนึ่ง แซ่บแซ่บเลย แม่มาเร็ว
เอา
มาสาดนะฮะ มาสาด
ดูเหมือนฉันจะได้ผีเจสซี่วันนี้ โอ้โห เลือกได้ห่วยมาก คนแรกบักส์บันนี่อีฮันนิบอ
ไปกินอยู่นอกมันเย็น
ล
ปิดซะ
ไปกินอยู่นอกมันจังเย็น
โอ้ย
ฮะ
ผมห่วงวะ
มาเริ่มมากิน
เตียง
เออกินอยู่นอกมันจะบ่มีเสียงโทรทัศน์
เป็นยังเดี๋ยวนี้นะกินอยู่ทางเดี๋ยวนี้
มันเตียงนี่แหละ
อาหาร
ก็เกิดไฟได้ใส่เลย
มันกินลายแท้
เตียงนี่แหละนั่งรถ
เอาลูกไป
เป็นยังไง
มีต้มเลือดเพาะพี่น้อย มาสบายดีอีกรอบพี่น้องมา กินตำน้ำกันพี่น้อง
เขาเลย
ไปทางนี้ใครพี่นั่งเขาท่าน
เขา คือว่าเขา
กิน
พี่ช่างแดง
ใช่ เลือด
นึกว่าจะมันมาหลักโลก
มือกล่องถือแซ่บแบบ อดเอาก่อนบ่เฮิงดอกแป๊บเดียว กินอ่างมือกล่องก่อน
พักกันเหนื่อยๆแล้ว
น่าเห็นได้หนึ่งแซ่บ เห็นเลย อือหือ
มีเห็ดอันนี้จังแสบครับ ยุบมันโดด
กินข้าวก่อน
อืม
แซ่บเนาะ
แบบนั้น
กินโชว์มือกล่อง
ประกาศปลูกเองวะ
อืม อืม ซื้อซอยแม่ใหญ่นะเราขายในปักซองนะ มันเรือ2-3 กรัมแล้วเราอยากเมื่อ ก็เลยซื้อซอยเรา เอาเท้าเถาเลย เถาจนสิบ่มีแขว เห็ดกระบาบเราก็เลย เอาซอยแล้วซะดีเบิร์ด10,000 ผักบงผักอิหยังแหน่ก็แม่นเบิด ที่จริงก็ บ่อยากซื้อดอกหาแต่ซอยเรา
นี่ยัง ตลาดน้อยนะ
ซื้อผักซอยแม่เถาในปักซอง อ่ะ
มาหัวของ
พักขี้ไว้ก่อนก็ได้นะมาเลยจัง